โอ้ธรรมดาผมไม่ค่อยขับรถลูกค้า นะครับเติมแล้วครับ วอร์มเครื่องยังสั่นอยู่น่าจะเป็นคอยทำงานไม่ปกติเห็นไหม สั่นไม่ หลังต้องเปลี่ยนคอยไหมคอยมันไม่ได้ น่าจะมีตัวไหนตัวหนึ่งเสียแต่ไฟมันไม่โชว์ครับ ไอ้พวกคอยเนี่ยนะให้ช่างก็เปลี่ยนใหม่
ต้องเปลี่ยนคอย
เปลี่ยนครับช่างที่ทำมาให้ก็เปลี่ยนเลย ถ้ามีงบถึงก็เปลี่ยนทั้ง3ตัว มันต้องถอดมาเช็คอ่ะมันรั่วยังไงรั่ว คอยมันรั่วยังไงคอย รุ่นเนี้ยรั่วตรงปลายมันอ่ะ ดังแป๊ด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 เลยถ้าช่างก็มีเครื่อง test อ่ะมันรั่วดิมันไม่รั่ว ตัวอย่างคอย เดี๋ยวตัวอย่างมาดูเดี๋ยวตัวอย่างออกมาเดี๋ยวเอาตัวอย่างคอยมาดูก่อน อย่างคอยนิสสัน คอยนิสสันครับ เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนนอ เครื่องยนต์มันสั่น คอยนิสสันคอยนิสสัน นี่ใช่แล้ว คอยนิสสันครับรั่วอย่างเงี้ยรั่วปลายมันเนี้ย คอยนิสสันครับ ไฟไม่โชว์แล้วไฟหายแล้ว โอ้ยังขึ้น ไหนนั่นอยู่ขึ้นหลักกิโลอยู่ อะไรใช้ไม่หายวะ มันขึ้นออโต้อยู่ เนี่ยคอยอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะเสียตรงนี้นะครับเสียนี่เห็นไหมเนี่ย แตกเนี่ยวันหลังค่อยเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเองก็ได้ถึงเทป มันจะเสียตรงนี้เลยทำเครื่องสั่นมันขึ้น auto scan นั่นมันหายเปล่าวะ เดี๋ยวดูน้ำก่อน ไปดูให้มันทำงานก่อน
แล้วทีนี้ที่เลยถ้าซื้อก็
โอ้สแกนเนี่ยมันขึ้น โต้สแกนหรือเปล่าวะโอ้ เช็คโค้ดแล้วครับไม่ขึ้นไม่มี นั่นไหนไม่มีอะไร เดียวแล้วพอ
ที่ลองทำคู่แล้วจะให้มันช่วยสตาร์ทได้
แน่ขึ้นแล้วเนี่ยมาดู นี่ผิดที่ไหนอ่ะบอกแล้วไม่ผิดเลยเนี่ย บอกแล้วคอยนี่ตัวหนึ่งเนี่ย
ระเบิด คอย 12
สูบสองอ่ะ เนี่ยพี่มาดูเองเนี่ยผมบอกแล้วผิดที่ไหนดูเอง โอ้ยอันนี้คนละส่วนนะไม่เกี่ยวกันไม่ถอดนะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะสลับคอยดูนะเอาสูบสองไปใส่สูบสามดู ว่ามันใช่ไหมว่ามันเสียไหม สลับคอยให้โดย เดี๋ยวสลับดูว่าใช่ไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนเดี๋ยว
หลับคอยลองดูว่า
ดับเครื่องไว้
จะวิ่งไปสุดอีกไหม